แม่ท้องกาโน่
ครับ
ลูกสาวเพิ่นบ่ตัวนี้
แม่นครับ ลูกสาวเพิ่น
เป็นลูกสาวเป็นลูกเจ้าเพชรอุดร
ครับ
อันนี้คืองัวสายพันธุ์หยังเออควายงัวอีกแล้วพี่น้องครับ ขอโทษขออภัยด้วยครับผม
ครับ ควายงาม ควายไทย
ปกติถ่ายแต่งัวได้เนาะ ติดปากพี่น้องครับ ครับ
หัวไหล่ฟ้อนมาทั้งนี้
ครับ
เอิ้นหาบเงินหาบทอง
หาบเงินหาบทอง
แม่น มันต้องมี
อ๋อ
วันนี้ถุงเท้าครับ ถุงเท้า ถุงเท้า นี่เห็นบ่ คือกัน ตาแต้มแก้มจ้ำ ป่องคอ วันนี้ขวัญมันขวัญงามกว่าแม่หุ่นเด้นี่ ขวัญเกี้ยวฟ้อนมานี่
มันอยู่ทางข้างบ่ขวัญอยู่นี่
แม่น
อ๋อ
ต้องมีใดถ้าตัวใดอัตลักษณ์ควายงาม
อ๋อ
ครับ
สวัสดีครับพี่น้องครับ บ่าวหนุ่ม Channel มาแล้วครับผม มื้อนี้พามาเปลี่ยนบรรยากาศนะครับเนาะ พามาเมืองควายงามนะครับผม นี่บัดนี้นะครับ ของแท้น่าจะรวย <laughs> บ่าวหนุ่มบ่เคยถ่ายควายจักเทื่อพี่น้องครับ นี่เป็นเทื่อแรกนะครับผม กะสิให้พี่กุ้งนะครับเนาะ เพิ่นเป็นเจ้าของงัวพี่น้องครับ เจ้าของควายนะครับผม มื้อนี้สิเปิดราคานำแม่นบ่อ้ายนี่
กะสิบอกราคาซื้อมาอยู่ครับ
แล้วก็สิบอก
ราคาขายก็แล้วแต่พี่น้องสิให้กำไร
ให้อ้ายเล่าให้ฟังได้ครับ รายละเอียดเป็นจังไดครับ โคมนี่ แม่ลูกนี่
โคมนี่เป็นแม่ลูกครับ แม่ลูกตัวเมีย แม่ท้อง 6 เดือน
แม่ท้อง 6 เดือน
ครับ ลูกอะเป็นลูกเพชรอุดร
ลูกในท้องนี่บ่
บ่ตัวพุ่น
ตัวพุ่น
แต่แม่นี่ท้องบักกาโน่
แม่ท้องกาโน่
ครับ
ลูกสาวเพิ่นบ่ตัวนี้
แม่นครับ ลูกสาวเพิ่น
เป็นลูกสาว เป็นลูกเจ้าเพชรอุดร
ครับ
อันนี้คืองัวสายพันธุ์หยัง เออ ควายงัวอีกแล้วพี่น้องครับ ขอโทษขออภัยด้วยครับผม
ครับ ควายงาม ควายไทย
ปกติถ่ายแต่งัวได้เนาะ ติดปากพี่น้องครับ เป็นงัว เป็นควายไทยหน่อยเนาะ
ควายไทย
ความเด่นความงามของเพิ่นได้เป็นจังไดครับ โคมนี่ไหม
อันนี้ควายไทยเขาก็สิเบิ่งหม่องใดแน่เนาะ บ่าวหนุ่มเนาะ
ครับ
ไก่เบิ่ง เอาเริ่มจากตาแต้ม ตาแต้มมองเห็นบ่ หม่องตาขาวๆ อัน
ครับ
นั่นน่ะ หม่องคิ้วมันน่ะ
ครับผม
ตาแต้มแก้มจ้ำ แก้มกับหม่องขาวๆนั่น
ครับ
จุดขาวนั่นเนาะ วันนี้แอ่ง อ่อง อ่อง อ่องคอ
อ่องคอ
อ่องคออย่าให้มีอ่องเดียว ให้มีหลายอ่อง
ครับ
ครับ เบิ่งช่วงอกให้มันใหญ่ๆ
ครับ
ครับ วันนี้
ตัวนี้อ้ายความสูงเพิ่นเท่าใดอ้ายนี่
ตอนนี้ 140 ครับ
ตัวแม่นี่บ่
ครับ
140
วันนี้กะสิเบิ่งอันนั้น ขวัญมัน
ครับ
ขวัญมันสิฟ้อนไปได้บ่าวหนุ่ม ควายงามขวัญมันต้องฟ้อน นี่เห็นบ่ หม่องหัวไหล่มันนี่
ครับ
หัวไหล่ฟ้อนมาทั้งนี้
ครับ
เอิ้นหาบเงินหาบทอง
หาบเงินหาบทอง
แม่น มันต้องมี
อ๋อ
วันนี้ถุงเท้าครับ ถุงเท้า ถุงเท้า
ครับ
หางกุกหางใหญ่ๆหางพัวๆเห็นบ่
ครับ
อันนี้ล่ะอัตลักษณ์ควายงามมันสิต่างจากควายที่เห็นบ่ที่ส่วนทุกมากที่สมไปสมมาก็สิกลายเป็นควายพ่อกระเทือนน่ะนะ
หน่อยลงหน่อยลงวะ อันนี้ไอ้กับเพิ่งศึกษาเกือนแม่นบ่นี่ควายนี่
แม่ นตัวนี้ก็ข้อมูลผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยด้วย
เพิ่ง
ก็กำลังศึกษาคือกัน
ครับ
บ่แม่นหยังเพราะว่าควายงามนี่มันสิเบิดเด้บ่แม่นเราก็เลยซื้อมาพัฒนามาเก็บมาสะสมมาต่อยอดอะนะ
ครับ อืม
มันสิน้อยกว่างัวพุ่นเด้บ่าวนม
นอกจำนวน
งัวยังสามารถนำจากต่างประเทศสายพันธุ์นี้ได้เห็นบ่
ครับ
บามันยังนำสามพันอันนำเข้ามาได้เรื่อยๆแต่ควายไทยนี่มันเหลือน้อยเอาก็ยิ่งแพงเลยเดี๋ยวนี้ควายงาม
เอาง่ายๆว่าควายไทยกับสายพันธุ์มีเฉพาะในไทยแม่นบ่
แม่นครับ แต่ถ้าสายพันธุ์อื่นเขาก็มีแต่ว่าตัวนี้มันก็เหลือน้อย
ลูกเพิ่นจักเดือนครับเอ้ยลูกเพิ่นแม่จักเดือนอายุเพิ่น
ลูกเพิ่น8 เดือน
ป้าพาเบิ่งลูกเนี่ยครับ พี่น้องครับมาเมืองควายงามนะครับเนาะ บ่าวหนุ่มก็บ่เคยเมืองควายจักเทื่อนะครับผม บ่ค่อยมีข้อมูลรายละเอียดแล้วก็บ่ค่อยมีความรู้ด้านนี้นะครับเนาะ ต้องค่อยๆศึกษาไปเนาะอ้าย ควบคู่ไปพี่น้องครับ ลูกสาวเพิ่นนะครับ จักเดือนกว่าอ้าย
8 เดือนครับ
8 เดือนนะครับเนาะ
ไหน มันเดี๋ยวกกหางมัน นี่เห็นบ่ คือกัน ตาแต้มแก้มจ้ำ ป่องคอมันนี่ขวัญมันขวัญงามกว่าแม่หุ่นเด้นี่ ขวัญเกี่ยวฟ้อนมานี่
มันอยู่ตั้งข้างบ่ควันอยู่นี่
แม่น
อ๋อ
ต้องมีใดถ้าตัวใดอัตลักษณ์ควายงาม
อ๋อ
ครับกกหางใหญ่ๆหางพัวๆแม่นครับ
โอ้บุญเนาะแม่มันเนาะตะขางมันเนาะ
วันนี้หนาช่วงหัวนี่ให้มันโหนก
ครับ
เขาเอิ้นหยังก็หนาหมอท้องบ่
นาหมอท้อง
เออ
ควายนี่เรียนเขานำบ่ครับ
คอย เอาก็ให้มันงามครับเห็นเขาอุ้มบาทนะไอ้สั้นนะ
อืม เอาฟังมึงไอ้บันจะหูราคาไอ้นำเขามาโคมนี่ไหมตัวใด
คมนี่ผมนำมาแพงเกือบ200,000ว่าง่ายๆ
เกือบ 200,000ได้เนาะ
แสน 170,000 180,000
ครับแต่ถามว่ามีราคาสิขายบ่มีอยู่แม่นบ่
ก็มีครับก็แล้วแต่ไผสิให้กำไรเท่าใดก็ค่อยว่ากัน
ครับ
แต่ถ้า พี่น้องคิดว่าแพงก็บ่เป็นหยังเราก็เลี้ยงไว้
เนาะอันนั้นเป็นคล้ายๆว่าเป็นโคมทดลองนะ
แม่นกำลังทดลอง
ตอนนี้นะครับว่าขายไปตัวโคมหนึ่งแม่นบ่
ขายไปแล้วตัวหนึ่ง
อืม
ขายรุ่นสาวไปตัวหนึ่ง
ครับ
นี่ล่ะเราก็เลยลอง เบิ่งเปรียบเทียบเบิ่งกับควายธรรมดากับควายสายพันธุ์ดีๆมันสิเป็นจังไดนะแต่มันก็แตกต่างกันอยู่
ครับ
ขามันก็สิใหญ่กว่ากันเด้พ่อน้อง
อืม
แข้งคงแข้งขาก็สิใหญ่กว่ากัน
การเลี้ยงนี่ยากบ่อ้ายระหว่างงัวกับควาย
ผมเลี้ยงใส่กันกับงัวไปเลย จนมันสิหลงว่ามันเป็นควายเหรอนี่กำลังมากินหญ้านี่
<laughs>
ขังคอกให้เพิ่นกินข้าวโพดบด
ครับ
กินอาหารก็กินคือกันกับงัวเห็นงัวกินก็กินซ้ำเพิ่นซ้ำโตไปเลย จนมันหลงแล้วล่ะนี่เอาออกมาอาบน้ำมากินหญ้า
เอาไอ้บัดนี้ไอ้ขอเบอร์โทรนะครับเพื่อพี่น้องผู้สนใจไหม
062
062
268
268
0039
0039นะครับเนาะ
ครับ
ในฟาร์มนี่บ่มีเพียงแต่ว่าควายได้มีงัวนำได้เนาะ
โอ้งัวหลายครับงัวงามหลาย
มีงัวเกือบ 30ตัวพี่น้องครับมีงัวสายพันธุ์
ครับ
พี่น้องมักเล่นลูกกระทบใหญ่ๆมักเล่นลูกบ้ามันน้อยๆแน่นๆก็มีนะครับ พ่อแม่ลูกแม่สาวมีมันได้เนาะ
ครับตัวนี้ก็เอา
ให้เลือกให้หานะครับผมแล้วก็ที่สำคัญคือเริ่มมีควายเข้ามานำแล้วนะครับ
แม่นครับเอามาศึกษาก่อน
ศึกษา
ก็อยากซื้อโตที่มันเด็ดๆเลย 3-4 แสนอยู่แต่ว่าพอศึกษาโคมส่ำนี้ให้มันเก่งก่อน
ครับ
ค่อยสิไปพัฒนาไปฮอดประคุณ
แม่นอยู่ผมมึงจุดแตกต่างจากควายบ้านเฮาผมเห็นที่เขาไล่เป็นถุงทางนี่เป็นตัวน้อยๆเนาะ
แม่น แม่นครับ
น้อยๆเตี้ยๆแบบว่าบ่ค่อยอ้วนมาเลยเนาะ
หน้าเป็นแบน
หน้าเป็นแบนนะครับแต่ว่าต้นนี้มาเห็นคมนี่ก็ตกใจพี่น้องครับ
สิต่างกันอยู่แล้วครับ
เอาพี่น้องครับผมก็บ่มีความรู้นะครับเนาะผู้ใดมีคำแนะนำติชมได้เนาะ
ครับผมครับ
สามารถติชมพี่น้องครับคอมเมนต์ได้นะครับเด้อว่า มันเป็นจังไดพี่น้องครับเรื่องควายนะครับเนาะผมก็เป็นมือใหม่นะครับผม
หรือไผมีควายสูงประมาณ147 48ขึ้นไปก็โทรหาแหน่แต่อยากขายสินะ
ยังรับซื้ออยู่แม่นบ่อ้าย
ควายสาวควายงามนี่ ก็สิไปเบิ่ง150แม่งดี
พี่น้องครับผู้ใดอยากขายก็ลองโทรหาเพิ่นได้เนาะ
ครับ
นะครับ Facebook เพิ่นก็Facebook ชื่อเฟซกุ้งเจริญทรัพย์นะพี่น้องครับแล้วก็ มีช่อง YouTube นะครับเนาะกุ้งเจริญทรัพย์ฟาร์มวัวงามอีสานใต้นะครับผม ผู้ใดอยากเข้ามาเมืองควายมาเมืองงัวอยู่ของนะอยู่ฟาร์มนะครับผมมาได้ที่พิกัดบ้านหนองคำนะครับเนาะ บ้านหนองคำตำบลน้ำคำอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษพี่น้องครับ นี่แหละครับพี่กุ้งจากใจพี่กุ้งวัวงามสิกลายเป็นพี่กุ้งควายงามที่นี่ นะครับ สุดยอดนะครับเนาะ นี่บ่ในหนังมาลาจันกับส่งนี่บ่ควายใหญ่ๆสิเนาะ เฮ้ย พญาควายตัวนี้
โอ้ยตัวละ800,000เขา
ในท้องนี่ตัวที่สองตัวที่สามไหม
ตัวสามครับ
ตัวสามเนาะ แสดงว่าตัวนี้ลูกตัวที่สองเนาะ
แมน
นะครับ
จะมั่มเลยล่ะทีนี้
พี่น้องครับมึงเอาเด้อครับผู้ใด
เป็ดอุดรขายเนื้อตัวนี้
มีความหูเกี่ยวกับควายเด้อครับเด้อ นะครับผู้ใดสนใจก็ลองโทรคุยกับไอ้เพิ่นนะครับเด้อนะครับเพื่อเพิ่นมีราคาแบ่งนะครับเนาะแต่ว่าเพิ่นว่ามีพี่น้องครับแต่ว่าก็ ต้องคุยกับพี่น้องครับคุยกันก่อนนะครับเนาะเพราะว่าก็เพิ่ง เริ่มเลี้ยงได้เนาะ
ครับผม
นะครับผม แนวทางนะครับ
หาแนวทางให้พี่ให้น้องคือกันแล้วครับ
<laughs> เอาไปนะครับขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับเนาะคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับผม พามาเมืองควายงามนะครับเนาะ พบกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับสวัสดีครับเสี่ยครับ
ครับสวัสดีครับ